ช็อคช็อคช็อคลดใหญ่ขนาดนี้ใครจะไม่ช็อกกลับมาอีกครั้งกับแคมเปญสุดฮิตสยามทีวีช็อคเซลลดใหญ่เป็นใครก็ช็อก รวมสินค้าแบรนด์ดังเครื่องใช้ไฟฟ้ามือถือและไอที flash sale ลดสูงสุด 70% จองเพียง 88 บาทผ่อน 0% นานสูงสุด 48 เดือน เครื่องซักผ้าทีวีเครื่องเก่าอย่าทิ้งทุกรุ่นทุกสภาพเปลี่ยนใหม่ให้ไวได้ลดทันใจ 1,100 บาทพบกับสินค้าช็อคราคาทีวี 55 นิ้วราคาพิเศษ 9,790 บาทเครื่องซักผ้าฝาบน 8 กิโลกรัมราคาพิเศษเพียง 5,110 บาทตู้เย็น 5.2 คิว 1 ประตูราคาพิเศษ 3,999 บาทแอร์อินเวอร์เตอร์ 9,000 BTU เริ่มต้นเพียง 7,990 บาทไมโครเวฟดิจิตอล 20 ลิตรเพียง 1,790 บาททุกใบเสร็จลุ้นรับสมาร์ททีวีจอใหญ่ยักษ์ 45 เครื่องมูลค่ากว่า 450,000 บาทช็อคดีลช็อคราคาช็อคจนต้องช็อปที่สยามทีวีช็อคเซลวันนี้ถึง 31 สิงหาคม 2568 และสยามทีวี .com โปรแรงส่งไวทั่วไทยอยู่ที่ไหนก็ช็อปได้ช็อปเลย
สยามทีวี